الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ท่านพี่น้องร่วมศรัทธาที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับ ปัจจัยที่นำมาซึ่งความสุขและเบิกบานสู่จิตของมนุษย์และนำพาสู่หนทางแห่งชัยชนะโดยเตาฟีกแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นและพร้อมด้วยจิตอาสาในการรับใช้สังคมและเปลื้องความทุกข์ร้อนพร้อมบรรจุความสดชื่นแก่เพื่อนมนุษย์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ความว่าผู้ใดทำให้มุสลิมผู้หนึ่งบรรเทาลงจากความโศกเศร้าหนึ่งของความเศร้าใจทั้งหลายในโลกดุนยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เขาบรรเทาลงจากความเศร้าหนึ่งของความเศร้าทั้งหลายในวันกิยามะฮ์ และผู้ใดทำให้สะดวกง่ายดายแก่ผู้มีความยากลำบากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้ความสะดวกง่ายดายแก่เขาทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ และผู้ใดปกปิดตำหนิของมุสลิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงปกปิดตำหนิของเขาทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮฺทรงให้ความช่วยเหลือต่อบ่าวของพระองค์ตราบใดที่บ่าวให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องของเขา ท่านพี่น้องร่วมศรัทธาที่รักเราจะไม่พบประตูบานใดจากบานประตูต่างๆแห่งการทำความดีเลย เว้นแต่ทุกๆบานประตูนั้นท่านนบีมูฮัมมัดได้ส่งเสริมให้กระทำ ท่านเคยเรียกร้องสู่การช่วยเหลือและดูแลอุปการะเด็กกำพร้า หญิงม่ายคนขัดสนคนยากจนและคนเดินทางที่ขาดแคลน ท่านนบีมูฮัมมัดร่วมลงแรงก่อสร้างมัสยิดขุดสนามเพาะและภารกิจอื่นอีกมากมายกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ แสดงออกถึงการร่วมมือและร่วมใจทำความดีแสวงหาผลบุญและผลที่ได้เก็บเกี่ยวจากความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ และการอ่อนน้อมของท่านนบีมูฮัมมัดที่แสดงออกถึงความรู้สึกสุขทางใจแก่อุมมะห์ประชาชาติของท่าน นี่แหละคือท่านนบีมูฮัมมัดท่านแบ่งเวลาเพื่ออุมมะห์ประชาชาติของท่านให้ได้รับความชื่นใจทั้งๆที่ท่านมีภารกิจอันสำคัญอีกมากมาย ท่านพี่น้องร่วมศรัทธาที่รัก ผลที่ได้รับจากการทำความดีด้วยจิตอาสานั่นก็คือได้ดำรงไว้ซึ่งหน้าที่ของความเป็นมุสลิมที่มีต่อพี่น้องมุสลิมด้วยกัน และได้เพิ่มประสบการณ์และเกิดความชำนาญแก่ตนเอง ได้ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์และได้เกิดความภาคภูมิใจด้วยการมีจิตอาสา และได้เชื่อมความสัมพันธ์ทางบวกระหว่างพี่น้องเพื่อนร่วมโลกและซึ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือได้รับผลบุญและการตอบแทนจากพระผู้ทรงอภิบาล วันนี้บางคนอาจยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติแต่ขอให้ได้เริ่มเจตนาที่ดีๆดังมีคำวซียะห์หรือคำสั่งเสียของท่านอามัดอิบนุฮัมบันแก่ลูกของท่านว่า โอ้ลูกรักเจ้าจงตั้งเจตนาที่ดีเถิดแล้วแท้จริงเจ้าจะคงอยู่กับความดีตราบใดที่เจ้าได้ตั้งเจตนาที่ดีบารักัลลอฮุลิวะกุมฟิลกุรอานินอาซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลิวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรรอฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن إلى الله من جماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆียะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะอูฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอะฮัดตุมวะลาตันฟุดุนอัยมานะบะดะตาวกีดิฮาวะกอดญะอัลตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะละมุมาตัฟอะลูนฟัซกุรุลลอฮะนะซีมะยัซกุรกุมวัชกุลูฮุอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะละมุมาตัซิฟูน